ครับ วันนี้มาลองบอกนักเตะกันดูนะครับ หรือว่าจะติดหรือเปล่านะ ไปดูกันเลย นี่ครับ มี2ตัวครับ กาเบโลกับ ลามี่นะครับ เอา1บวก1ก่อนครับ แหกมานี่ยุ่งเลยนะครับ 1บวก1ยังแตกครับ เดี๋ยวขอไปซื้อก่อนครับ โอ้ไม่มีครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ ตัวแรกไปก่อน ดีกว่าครับ ลามี่ครับ จะอยู่หรือจะไปครับ นับ3นับตีเลยครับ 1 2 3แล้วก็ กดค้างครับ 4แล้วบ่อยครับ4บวก2ครับติดไม่ติด โอ้โหติด สังเวยบวก2ได้บวก5มาตัวครับ ดูครับกาเบโรจะติดหรือเปล่า ขาตลาดนะไม่มี มีแล้วครับ หมดพอดีครับ หรือจะเอา4บวก1หรือ1บวก1เดี๋ยว ไม่ติดอีกครับ ติดหรือเปล่าครับ โอเคครับติดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะติดหรือเปล่า ตัวแรกติดไปแล้วครับลามี่ โอเค 4บวก2ครับ สูตรเดิมครับ3ครั้งครับแล้วกด 1 2 3 4ครั้งครับแล้วกดครับ ติดไม่ติดติดไม่ติด เอ้ยติดครับ ติดครับ บวก5 2ตัวนะครับ ราคาก็ ไม่เยอะนะครับ ก็อยู่ที่ กาบาเยโร่นี่อยู่ที่600,000นะครับ ส่วน รามี่นี่อยู่ที่590,000นะ เรามาดูตอนเวล20กันดูนะครับ ก็ถือว่า โอเคอยู่นะครับ เราไปดูนะครับ แล้วก็ในตลาดจะขายกันเท่าไหร่ ลามี่นะครับ ก็สูงสุดอยู่ที่710,000นะครับ ก็กาเบโร่นะครับ บวก5ก็อยู่ที่730,000นะครับ ก็ เดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ